ต่อไปเป็นเรื่องของ อาการที่จะสังเกตของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์
อืม
Omicron
ครับ
เบื้องต้นจะสังเกตอะไรตรงไหนได้บ้างนะครับ
อืม
อันดับแรกท่านอาจจะรู้สึกเพลียนะครับปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดกล้ามเนื้อ
อืม
เจ็บคอไอแห้งปวดหัวแล้วก็เป็นไข้น
ครับ
ี่นะครับนี่คืออาการเริ่มต้นที่สังเกตได้ว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อสายพันธุ์ Omicron
ครับ
แต่ว่าจากข้อมูลนะครับที่ทาง หมอพยาบาลนักวิทยาศาสตร์เขาบอกเนี่ยคือยังได้กลิ่นอยู่นะ
อืม
แล้วก็ยังรับรสได้อยู่
อืม
เนี่ยคือสายพันธุ์ Omicron เพียงแต่ว่าอาจจะติดง่ายขึ้น
อืม
เรื่องความรุนแรงเนี่ยอาจ จะนะน้อยลงกว่าสายพันธุ์เดลต้า
ครับ อืม คือแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอาการบางอย่างก็เหมือนกัน
ครับ
บางอย่างก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าท่านเริ่มรู้สึกตัวลุมๆ
อืม
เจ็บคอมีน้ำมูกนะ แบบเนี้ยมันจะสุ่มเสี่ยง
อืม
ว่าอาจจะเป็นโควิดแต่ยังไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหน
ครับ
คือยังไงต้อง พอมีแบบนี้ปั๊บท่านต้องกักตัวก่อนอันดับแรกทันที
อืม
กักตัวออกจากคนในบ้านคนในชุมชน
ใช่
แล้วก็ตรวจ ATK
ตรวจ ATK เลย
ในเบื้องต้นก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็แจ้งทางทีมสาธารณสุขในพื้นที่
อืม
โดยด่วนเลย
อันนี้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับที่ทุกคนต้องช่วยกัน
ครับ ครับ
อืม